โชคครั้งใหญ่ที่คุณจะได้รับในปี 2566 คือ โชคครั้งใหญ่ที่คุณจะได้รับในปี 2566 คือนะคะ หากคุณมีหนี้มีสินนะคะ คุณจะได้รับการแบ่งเบานะคะ ได้รับการผ่อนผันนะคะ หรือว่าสิ่งใดที่เป็นปัญหาหนักปัญหาใหญ่สำหรับคุณในอดีตที่ผ่านมานะคะ จะได้รับการแก้ไขจะทุเลาลงนะคะ คุณจะมีเงินทองที่สมบูรณ์มากขึ้นนะคะ มีเงินทองไหลมาเทมานะคะ ถ้าทำการค้าขายก็จะเจริญรุ่งเรืองนะคะ ในการค้านะคะ หากคุณได้ประสบเรื่องราวต่างๆนะคะ คุณจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาคุ้มครองนะคะ ให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ เดินทางไปไหนก็จะปลอดภัยนะคะ คุณจะทำมาค้าขึ้นนะคะ มีความร่ำรวยเกิดขึ้นนะคะ หรือว่าได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้นะคะ มีเงินทองไหลมาเทมานะคะ หรือว่ามีเงินเข้ามาจากการค้าขายการทำธุรกิจของคุณนะคะ เรื่องราวอะไรในอดีตนะคะ ที่เป็นปัญหาสำหรับคุณนะคะ คุณจะได้รับการแก้ไขนะคะ หรือว่าจะมีผู้คนช่วยเหลือให้การอุปถัมภ์นะคะ หรือว่ามีสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นนะคะ หรือว่าอาจจะมีการทำบุญเกิดขึ้นนะคะ ทำบุญลดได้นะคะ ก็ทุกอย่างก็จะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ